นะฮะ
อ่ะไปดูข่าวกันก่อนนะ เดี๋ยวมาดูข้อความกันต่อ
ครับนะฮะอ่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาในทีมงานเราไปดูซ้อมหลายทีมเลยพี่ปื้มนะฮะก็เดี๋ยวขอขออนุญาตไล่เรียงแต่ละทีมเลยแล้วกัน
ครับ อืม อืม จัดไปพี่
นะครับผมว่ามีทีมไหนกันบ้างนะฮะอ่ะไปดูสุพรีมกันก่อนนะฮะสุพรีมซ้อมมาที่บดินทร์เดชานะครับสิงห์หาเสนีนะฮะที่ตรงนี้เอง
อืม โอ้ ครับครับพี่อ๋อมไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ
ใกล้ๆเราเองนะฮะ อ่าใช่นะครับผมไปดูทีมเขาซ้อมแล้วก็เดี๋ยวไปสัมภาษณ์นักกีฬามาอ่ะสุพรีมตอนนี้ก็ถือว่าตัวนักกีฬาน่าจะลงตัวแล้วแล้วก็
ครับ
ตัวต่างชาติเชื่อว่าหลายคนก็ถามกันมานะครับว่าอยากรู้ว่าสุพรีมมีต่างชาติหรือเปล่าตอนนี้ก็โค้ชยาก็บอกเลยว่าไม่รู้
อืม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 
นะ <laughs> คือผมว่ามีดีลไว้แหละเพียงแต่ปัญหาพี่ปื้ม
อ่าอ่าอ่า
มันยังติดอ่าติดปัญหาเรื่องของการเดินทางเข้ามาหรือว่าการเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้มันยังมันยังติดขัดกันอยู่ซึ่งก็เลยยังให้ไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าจะมีหรือเปล่าต้องเช็คกันถึงวันสุดท้ายในการส่งรายชื่อคือวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ
อ่าในส่วนหนึ่ง อืมอืมอืม ครับ
สิบเจ็ดป่ะ
สิบสิบแปดแล้วเนี่ย
อ่าสิบแปดหรืออีกสองสามวันเนี่ย
อืมอืม
นะก็รายชื่อเดี๋ยวเขาส่งให้สมาคมถ้ามีก็คือมีแหละ
ครับ
ถ้าไม่มีก็คือไม่มี <laughs> แต่คือเขาก็แบ่งรับแบ่งสู้ว่า
อืมอืมอืม
จะมีหรือเปล่าคือผมว่าคุยแล้วแหละการเจรจาน่าจะมี
ครับ
เพียงแต่ก็ยังมันยังไม่ชัวร์ไงก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า มีนะ
อืม
หรือไม่มีนะอะไรเงี้ยแต่โค้ชยาบอกว่าตอนนี้พยายามซ้อมนักกีฬาไทยไว้แบบเต็มที่ที่สุด
ฮะ ครับ
นะฮะไม่ คือไม่ได้ซ้อมเผื่อต่างชาติคือบางทีถ้ามีต่างชาติเข้ามาต้องซ้อม
อืม
ถ่ายทำไมเนี่ย
<laughs> เราไปนั่งหัวเราะด้วย
<laughs> จะถ่ายทำไม
นี่
นะ
เราต้องไปตีสุมันเนี่ย
คือถ้ามีต่างชาติต้องซ้อมเผื่อต่างชาติด้วยว่าถ้าสมมุติว่าต่างชาติมาเราต้องเล่นแบบนี้ต้องซ้อมแบบนี้
ครับ มัน
อ่ะแต่ทีเนี้ยโค้ชยาบอกว่าซ้อมคนไทยล้วนเลย วางวางตัวไว้แล้วว่าหกคนแรกที่จะลงเนี่ยจะซ้อมอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเรื่องของอ่าการซ้อมกีฬาไทยซะเยอะกว่า
อืม ครับ อืม
นะก็คือคงไม่ได้รอต่างชาติแล้ว
ครับ
หรือถ้ามาคงมาเลขสอง
อืมอืมอืม
อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้น นะครับผม
นะฮะ ก็การซ้อมก็ดีนะฮะแล้วก็ไป สัมภาษณ์พี่กิฟต์มาด้วยนี่ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่สัมภาษณ์พี่กิฟมาด้วย
ครับ
นะครับ แต่เขาบอกว่าเขาซ้อมมาแค่ไม่ถึงไม่นานนะ
อืมอืม
คือซ้อมบอลนะคือก่อนนี้ก็ทำร่างกายมาโดยตลอด
อืม ครับครับ
อ่าซ้อมบอลที่ซ้อมมาได้ประมาณสักสองสัปดาห์
อืมอืมอืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะฮะก็ตอนนี้ก็เรื่องของสภาพความมั่นใจทุกคนก็มั่นใจนะที่จะลงเล่นนะครับผม
ครับ อืมอืม ก็เป็น step step ตามที่โค้ชยะวางไว้แหละนะฮะก็ปรับตัวนิดหน่อยนะฮะเติมทักษะอีกนิดนึงอืมเพราะเราหยุดพักกันไปสักพักหนึ่งอ่ะ
อ่ะ ครับ ใช่นะครับผมอ่ะก็ทางสุพรีมเนี่ยจะเปิดสนามเจอกับน้องใหม่สมุทรปราการพี่ปื้ม
อือหือเมื่อการที่เราไปเยี่ยมชมตอนเอ่อโปรชาเลนจ์มาด้วย
อืม โอเคมาแล้วนะฮะใช่นะฮะ
ดูแล้วก็ไม่ไม่น่ารอด
อ่าก็ หมายถึงว่าสุพรีมเนี่ยก็ถือว่าเอาโอเคได้เปรียบแหละ
อืม ครับ
ได้เปรียบกว่าอยู่
ค่อนข้างเยอะ
นะว่าเยอะอยู่นะฮะ
อืมอืมอืม
อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของสุพรีมนะครับผมอ่านี่เพียวก็ซ้อมแล้วเรียบร้อยอ้อ
ครับ อืม
สุพรีมเขามีน้องๆนักกีฬาเด็กๆจากโรงเรียน บดินทร์ด้วยจาก บดินทร์เดชานะไม่ใช่บดินทร์ด้วย
อา บดินทร์เดชา
บดินทร์เดชาแล้วก็
เออ
อยุธยา อ่าคือบางคนก็ให้ขึ้นมาซ้อมกับรุ่นพี่เลยมาซ้อมกับทีมลีกเลยอะไรเงี้ย
ครับๆ
นะก็ตามนี้แล้วก็
โอ้
เดี๋ยวก็จะมีจับมือกันทำ Academy League นะฮะสโมสรสุพรีมใน
อืม อืมอือๆ
Academy League นะก็มาจากตัวหลักก็มาจากสองโรงเรียนนี้
อาน้อง ครับ
ส่วนรายชื่อของนักกีฬาสุพรีมอ่ะ ที่เล่น Academy นะก็ดูในเพจสุพรีมไปเลยเขาลงไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ครบทั้งสิบแปดคนแล้วนะครับผม
อืม ๆ ๆ ก็น่าติดตามนะ เป็นกำไรของน้อง ๆ ด้วยแหละ นะ ได้ฝึกกับรุ่นพี่เก๋า
ใช่
ๆ ทั้งนั้นเลย
จ้ะนะครับ
เนี่ยอ้าว ต่อ
ไปกันที่ขอนแก่นนะครับวันนี้เราก็ไปกันมานะฮะตอนนี้ขอนแก่นก็ซ้อมกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับขอนแก่นน่าจะเริ่มเป็นทีมที่เริ่มซ้อมตั้งแต่ก่อนใครเพื่อนแล้วแหละ
ต่อขอนแก่น ครับ
ใช้เวลา
อืมๆๆ ๆ
กันพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะหลักๆเลยขอนแก่นก็จะมีพี่หมีอยู่แล้วถาวรพันธ์เป็นกัปตันทีมนะฮะตัวหลักแล้วก็ได้
ครับ
ทางด้านของน้องทิพย์แก้วกัลยากลับมานะครับ
ครับ เห็นพี่อ๋อมไปสัมภาษณ์มาด้วยนะรอรอชมเอา
อ่า ใช่แต่ว่าน้องทิพย์มาด้วย
นะ
อ่ะส่วนตัวผู้เล่นใหม่ก็อย่างที่เราเห็นก็จะเป็นเด็กๆซะเยอะพี่ปื้ม
ครับ
นะฮะไม่ใช่เด็กสิคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวรุ่งแล้วกัน นะครับทั้งภัทราทิพย์ตัวเซตนะครับพนภาวันเร็วนะฮะนภัสนะฮะหรือว่าพิมพิลาเนี่ยเอามาเป็นลิเบโร่นะฮะแล้วก็
อืมๆ ๆ ๆ อืม
มีอนงพรด้วยนะอนงพรผมรักก็จะมาเป็นบอลเร็วอีกคนหนึ่งคนใหม่ของทีมทีนี้ก็จะมีพวกเด็กๆที่มาจาก อ่างทองบ้าง
ครับ
อะไรเงี้ยมาจากอยุธยาบ้างอ่ะอย่างสาเวต้าอย่างเงี้ยก็มาจากโรงเรียนของอาจารย์จรัญนี่แหละก็คือพนิชยาพนิชยาการวิทยา
ครับ
นะฮะหรือว่าปาเจรีมณีศรีคนนี้ก็เป็นยุวชนทีมชาติด้วยนะก็ เข้ามาซ้อมกับทีมนะถือว่าเข้ามากัน เด็กๆอ่ะเข้ามาเสริมมาหลายคนนะฮะ
อืม ๆ ๆ
ก็ตัวผู้เล่นน่าจะประมาณนี้ส่วนต่างชาติขอนแก่นยืนยันแล้วว่าไม่มีนะ
ครับ
ก็ใช้ตัวไทยล้วนเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วแหละนะฮะ
อืม ๆ ๆ แต่ก็ต้องซ้อม ผมว่าก็ต้องซ้อมกันเข้มหนักขึ้น เพราะว่า
ใช่ใช่
เหมือนนักตบตัวหลักเขาไป สอง คนเลยอะ
อ่าสามเลย
สาม เลยเออ
คือไม่ไม่ใช่สามพี่ปื้มห้าคนด้วยซ้ำ
ๆเยอะอะ เยอะ
นะฮะเพราะว่าอ่าสามคนไปญี่ปุ่นใช่ไหม
อา
ชิตพรก็ไม่อยู่แล้วหมดสัญญากับทีมไปนะฮะแล้วก็พี่ออมที่กำพรเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็ย้ายไปไดมอนด์ฟูดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งหลักๆเลยเนี่ยเซต สั้นสองคนสามคนด้วยสั้นแล้วก็ลิเบโร่เนี่ยหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ต้องหามาเพิ่มคือสั้นอ่ะตอนนี้ได้อนงพรเข้ามาเสริมได้พนภาเข้ามาอ่ะมีแก้วกัลยาด้วยที่ยังอยู่อะไรเงี้ยอ่ะตัวเซตก็อาจจะเป็นตัวเซตที่แบบเด็กๆหน่อยนะครับไอราดาที่เป็นตัวที่อยู่กับสโมสรอยู่แล้วแล้วก็ได้มาใหม่คือภัทรทิพย์
อืม อืม ครับ อืมๆ
อ่าแล้วก็ลิเบโร่เข้ามาลิเบโร่เขามีแล้วคนหนึ่งก็คืออ่าชื่ออะไรอ่ะเหมยอ่ะเหมยใช่เหมยไหมจำชื่อไม่ได้กนิกาสิทธิแพทย์เออใช่ <laughs> จำชื่อไม่ได้โทษทีแล้วก็อีกคนที่เข้ามาใหม่คือนภัสอ่าคนนี้ก็จะมาเป็นลิเบโร่ให้อะไรเงี้ย
ครับ
อ่าก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับทางขอนแก่น อ่าได้ดูการซ้อมกันไป
ไปสัมภาษณ์ใครมาบ้างเนี่ยพี่อ๋อม
สัมภาษณ์พี่บะหมี่แล้วก็น้องทิพย์นี่แหละ นะสองคนรอติดตามกันได้
อืมๆ ๆ ครับผมตอนนี้
นะฮะตอนเร็วๆนี้เร็วๆนี้
ทยอยตัดกันอยู่เลย มันเลย พี่อ๋อมไปมาเพียบ
ใช่ นะฮะก็ คงจะได้เห็นฟอร์มแหละที่เหลือคนอื่นนะกนิกาทิพโชตินะครับสุรัสวดีบุญยืนนะวันนี้ ก็ยังอยู่กับทีมเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
ลองติดตามกัน
อะ เกมแรกนะครับ เจอทีบอร์ดแบนนครนนท์นะครับ
อืมผมว่าเจอเจองานหนักเลย
อืม
หนักเหมือนกันนะเจอนครนนท์นะ
หนักๆ ๆนครนนท์เป็นทีมที่มาตรฐานเขาค่อน
แล้ว
ค่อนข้างคงเส้นคงวา
อืมแล้วล่าสุดเจอมาเขาแพ้ด้วยนี่ในในรอบ
อืม
final เนี่ย
ครับ
ใช่ไหมแพ้มา สามสอง ด้วยนะครับสำหรับทางขอนแก่น ก็รอติดตามกัน
อื
ครับผม
ม ๆ ๆ ๆ ไปไหนต่อ?
อ่ะสลับมาทีมชายกันบ้างพี่ปื้ม
อา ทีมชายก่อนก็ได้
ทีมชายก่อนนะฮะกลับมาในกทมอีกรอบหนึ่งก่อน
ครับ
เออระวางวางคิวว่าอย่างนี้
เออ
นะอ่ะ
น้องสุนี่วางหน้าตีจริง ๆแทนที่จะเอาหญิงมาให้หมด
เออ อืมนะฮะ
อาไปชายก่อนก็ได้นะครับ
อ่ะดูทีมชายนะครับก็คือทาง
ครับ
Diamond Food นะ Diamond Food เนี่ยเราได้ไปแค่ทีมชายทีมหญิงเนี่ยยังรอโอกาสอยู่นะฮะยังยังรอโค้ชด่วนตอบรับอยู่นะฮะผมยังรอโค้ชด่วนอยู่นะฮะ
อือๆ ๆๆ ครับ <chuckles>
รักโค้ชด่วนเสมอ
ถ้าพี่ด่วนฟังอยู่นะครับ
ครับผม
โปรดให้เกียรติเราด้วย
<laughs> เดี๋ยวยังไงขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าไปดูทีมหญิงซ้อมหน่อยนะฮะโค้ชด่วน
<chuckles> เออช่างภาพเราตอนนี้กำลังฟิตด้วย
ครับผมช่างภาพเราอยากไปดูทีมหญิงของ Diamond Food ซ้อมมากเลย
โอ้ เออ ๆผมก็ด้วย
นะฮะ
นะ
อ่ะวันที่เราไปดูเนี่ยเขาลงทีมพอดีสำหรับทาง
ครับ
Diamond Food นะลงทีมแบบทีมเด็กๆของทีมชาตินั่นแหละแต่พอ
อืม ๆ ๆๆครับ
Diamond Food เนี่ยได้สองตัวหลักเข้ามาพี่ปื้มสองตัวอ่าบราซิล
ครับ
นะครับคืออังเดรอังเดรฟังซ่าแล้วก็ลุยส์เปโรโตเนี่ยเข้ามาทำให้เกมของเขาเนี่ยมันดูแบบ
ครับ
ดูจากการซ้อมการวอร์มการอะไรพวกนี้นะ
ดู อืม
เออคือแบบดีอ่ะโอเคเลย
น่า น่ากลัว
นะฮะดูเขาแบบบึกบึนมากนะพี่ปื้ม
ค่อนข้างพร้อมอะ
คือแบบตัวเขาแบบล่ำมากเลยเปโรโตอ่ะเออไอ้หนุ่มกล้ามโตเนี่ย
อืมๆ <chuckles>
แล้วดูเราดิ
เราไอ้หนุ่มพุงโตครับ
<laughs> นะฮะ
อืม
ก็ถือว่าพร้อมมากนะตอนนี้ไดมอนด์ฟูดก็ซ้อมกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วสองต่างชาติก็เข้ามา
ครับ
ได้สักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันสักสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วทำให้เรื่องของการปรับตัวเนี่ยคือสองคนอ่ะเขาอยู่เคยอยู่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมใหม่มันไม่ยากหรอก
อืมๆ ๆ ใช่ ไม่ยาก
ไม่ยากเลยนะฮะแล้วปีนี้ตัวหลักก็ยังอยู่กันหมดจะมีเพียงแค่พี่อุธีรศักดิ์ที่อ่ะเขา
ๆครับ
retire ไปแล้ว
ครับ
ที่เหลือก็น่าจะจะเหมือนเดิมนะ
อืม ๆคิดว่าไม่ต่างจากเดิมมาก
ยามีนนะฮะ ใช่ยามีนพี่เจมพี่แขกเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวผู้เล่นของทาง ไดมอนด์ฟู้ดเนี่ย full team มากเลย
ครับ
ตอนนี้นะครับเป็นต้องคือเอาใช้คำว่าเป็นเต็งหนึ่งแล้วกัน
อืม
นะตอนนี้นะสำหรับทีมชายยกให้เต็งหนึ่งเลย
อา ปีที่แล้วนี่ไปพลาดแค่ ค กับโคราชอะเนาะ ด้วยความที่ไม่มีต่างชาติด้วยแหละ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมๆ
ติดโควิดด้วยนะ
ครับ
มันก็เลยมีปัญหากัน
อืม
ได้ดูดิโหเล่นแบบโหดมากเลย
อืม น่าจะเสียงในสนามนี่ ปุ๊บปั๊บ ๆ เลยนะ
ใช่ เออกำลังจะบอกว่าเสิร์ฟไม่พลาดนะ
อือ ๆ <chuckles>
<laughs> เสิร์ฟติดซะงั้นนะฮะเอออ่านี่ก็เป็นทางด้านของ
อืม
Diamond Food นะซึ่งทางโค้ชเอนะครับเรืออากาศตรีสมบูรณ์นาคผึ่งหัวหน้าผู้สอนก็
ครับ
อ่าผมว่าค่อนข้างมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นว่าลูกทีมจะทำได้ดีกว่าฤดูกาลที่แล้ว
เออ ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วก็แชมป์แหละครับ
ใช่ ดีกว่าก็ต้องแชมป์แน่นอนนะฮะ
เขาเป็นรองแชมป์ฤดูกาลที่แล้ว
อืมนะฮะอ่ะ
อืมอืมอืม
ประมาณนี้นะฮะสำหรับทางไดมอนด์ฟู้ดทีมชาย
ครับ
ก็ยังไงสุดท้ายเราก็รอทีมหญิงอยู่นะฮะ ต้อง
อืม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 
ขอความกรุณาด้วยนะฮะ
ครับผม
ว่างๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะโค้ชด่วน
อ่ะ
ผมอยากไปเปิดใจโค้ชด่วนมาก
ทำไมอ่ะ
อ้าวเราก็ยังไม่มีที่ไหนยังตั้งแต่รับงานเนี่ยคุมทีมเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อเอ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 อ
ยังไม่มีที่ไหนไปเปิดใจโค้ชด่วนเลยนะ
จริงจริง
เราอยากไปเปิดใจโค้ชด่วนมากเลย
แต่พี่อ๋อมส่งแทงเรื่องมาแล้วใช่ไหม
นะ โอ้ยผมขอไปตั้งนานแล้ว
อืม
อุ้ยไม่พูดไม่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 เอาไม่เอา
เงียบครับเงียบแต่แต่ก็คงอาจจะได้ไปแหละเร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะครับผม
นี่ อืมอืมอืม
อ่ะ ทีนี้
<coughs>
ไปดูกันอีกสองทีมพี่ปื้ม
สองทีมสองทีมนี้พี่อ๋อมไม่ต้องดูพี่อ๋อมพูดเอง
อ่าได้
เพราะในสูตรทำสคริปต์ไม่ทัน
เออเอาไม่เป็นไรนะฮะอ่ะ
<laughs> เอาไปโคราชเอาทีมชายทีมหญิงก่อน
นั่นไหนก็ได้เปิดมาก่อนเปิดมาเลยนะฮะ
อ่าเปิดเปิดมาให้พี่อ๋อมเซอร์ไพรส์ก่อน
เปิดมาเลยนะฮะ
นะพี่อ๋อมจะไม่พูดอ้าวเป็นชายก่อน
อ่าผู้ชายก่อน
<laughs> พี่อ๋อม เป็นไงทีมแชมป์เก่าไปดูมา
ครับ ปีนี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงเยอะพี่ปื้ม
ครับ
สองต่างชาติ
อืม
อย่างจานิตาแล้วก็ไอไอไอเมาเออชื่อไอเมา
อามงคาน
ไอเมาขัน
อืมอืม
คือไม่อยู่แล้ว
อืม
นะครับ อ่าแล้วก็ปีนี้ดันเด็กขึ้นมาเยอะหลายคนก็จะขึ้นมาเป็นตัวหลักแล้วแหละอ่าแล้วก็ยังมีพี่แนบวันชัยนะครับเป็นตัวหลักของทีม
อืม ครับ
ที่แม็กซ์สรานจิตนะครับผม
อืมจิตเจริญสุข
อ่าอันนี้จะเป็นสองตัวเก่านะของทีมแล้วแหละอ่าแล้วก็มีอย่างจักริดเงี้ยอยู่ข้างหลังนะแล้วก็มีบุญยฤทธิ์พวกเนี้ยที่เหลือคือส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆซะเยอะ
ครับ อืมอืม ครับครับ อืมอืม
ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นอ่าขุมกำลังรุ่นใหม่แหละอืมกำลังใหม่นะส่วนตัวต่างชาติเนี่ยอ่าเมื่อวานเราก็ได้คุยกับทางโค้ชเต้นะโค้ชเต้บอกว่า
อืมอืม
ก็ตอนนี้ยังยังไม่ไม่ปิดกั้นคือน่าจะมีเข้ามาเพียงแต่ว่ารอเรื่องของสถานการณ์โควิดก่อนคือพอมันมีโควิดมันเดินทางเข้าประเทศลำบากนิดนึงก็เลยทำให้
อืม ครับ อืม
อาจจะยังไม่มีอ่ะเมื่อกี้ก็เป็นคนใหม่ที่เข้ามาก็คือพีรยุทธเพชรพูนนะฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่เกาะกูดไม่ก็เอเชีย จี เอส เนี่ยสักทีมหนึ่งอ่ะแล้วก็ได้
อืม
เอ่อชื่ออะไรนะชาญชัยเข้ามาอีกคนหนึ่งบอลเร็วจาก Air Force นะคือปีนี้เขาเสริมบอลเร็วเข้ามาอันนี้มีกิติพงศ์อีกคนหนึ่งเป็นบอลเร็วนะฮะ
อืม ครับ
อ่าส่วนวุฒิชัยเนี่ยปีนี้ไม่อยู่แล้วนะครับหรือว่าไปมีกิจการส่วนตัว
อ่า
ก็เลยไปอ่าทำตรงนั้นไป
ทำธุรกิจ
ทำธุรกิจส่วนตัวไปนะแล้วก็ตัวเซตอีกคนหนึ่งก็คืออนุชาก็เลิกเล่นไปแล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็ตัวผู้เล่นก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับทางโคราชถ้าเกิดโค้ชเต้บอกว่าถ้าเกิดได้ต่างชาติเข้ามาเนี่ยที่ที่ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่ทีมน่าจะค่อนข้าง เข้มข้นมากขึ้นนะในการเล่นแต่ทั้งทั้งเลขหนึ่งเลขสองเนี่ยอ่ะทั้งเลขหนึ่งเอาเลขหนึ่งก่อนโค้ชเต้มองว่าไม่น่าจะมีการเสริมเพิ่มเติมแล้วแหละ
ครับ ฮะ
น่าจะใช้ชุดนี้เป็นหลักก่อนเพราะว่าเลขแรกเนี่ยเอาหกทีมเข้ารอบเพราะฉะนั้นก็คือคงจะประคองตัวไปก่อนนะไม่ได้แบบจะไปทุ่มตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล
อืม ครับ
อย่างเงี้ยถ้าเกิดมาได้ตัวต่างชาตินะสมมุติมาได้ก็คงมาเลขสอง นะ
อืมได้ของค่อยไปใส่เต็มมันอีกทีหนึ่ง
ใช่หรือเลขแรกมาก็คงให้ซ้อมก่อนหรือกักตัวไปก่อน
อืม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 
ยังไม่ได้เล่นถ้ามานะ
ครับครับ
อ่าแต่แต่ยืนยันว่า คงมีเข้ามา
ครับครับ
นะฮะรอเรื่องของการ อ่าอะไรเขาเรียกอะไรการเข้ามาเนี่ย
อ่าอ่าการเดินทาง
การเดินทางเข้ามาเนี่ยนะฮะ แต่จะบอกว่าไปดูโคราชซ้อมมันแบบ ซ้อมหนักมากนะ
ซ้อมหนักสิ
เออ
นะครับ
คือโค้ชเต้ดูทั้งทีมชายทีมหญิงไง แล้วแกเมื่อวานที่เราไปอ่ะเขาเริ่มซ้อมตั้งแต่
<chuckles>
บ่ายสองเลยพี่บ่ายสองอ่ะยันทุ่มครึ่งอ่ะพี่ปื้ม คือแบบอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม อะฮะ
ทั้งวันอ่ะ
ว่าแล้วทำไมตอนเย็นช่างภาพถึงต้องไปกินน้ำเก๊กฮวย
<laughs>
เพราะว่าถ่ายเหนื่อยนี่เอง
เออคือแบบซ้อมแบบหนักมากเลยโคราชนะฮะเออแล้วโค้ชเต้คืออย่างคือถ้าทีมเดียวยังโอเคไง
อื อ ๆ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  ครับ
แต่นี่สองทีมพี่ปื้มคนเรามันไปไหวอะไรขนาดนั้นนะฮะ
<chuckles>
อ่านะฮะอ่ะอันนี้จะเป็นทีมชายนะครับผม
ครับ อา เปิดทีมหญิงมาซิ
ทีมหญิงเลยนะชื่อว่าหลายคนน่าจะรออยู่
อาๆ
อ่าทีมหญิงนะฮะเรา
ๆ
ไม่เคยพูดถึงทีมหญิงมาก่อนสำหรับทางโคราชนะฮะ
ใช่ มันไม่ มันค่อนข้างแบบไม่มีอะไรชัดเจนเลยอะ
ใช่
อา
เราก็บอกแค่ว่าถ้าอยากรู้ไปดูไอจีบุ๋มบิ๋ม เพราะจะเห็นหลายคนแท็กบุ๋มบิ๋มกันไป
<chuckles> ครับ
นะฮะเราก็จะได้เห็นว่ามีใครอยู่บ้างนะฮะอ่ะวันนี้ได้เห็นแบบชัดเจนแล้วพี่ปื้ม
อืม ครับ
นะฮะมีหลายคนเข้ามามากเลยนะฮะอ่ะเริ่มต้นที่ตัวเก่านะฮะชัชชุอรนะฮะสิริมามนกิจยุพาสนิทกลางพวกเนี้ยนะจะเป็นตัวหลักที่ยังอยู่กับทีมเหมือนเดิม
อืม ครับ
นะฮะอ่า คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับที่เด่นๆเลยลูกนิก
อืม
ณัฐนิชานะครับที่จะเข้ามาเสริมทีมในฤดูกาลนี้ตำแหน่งตัวเซต
อา ครับ
อ่าแล้วก็
พี่อ๋อมไปสัมภาษณ์มาด้วย
ใช่ไหมเออใช่
ใช่สิ
ใช่ใช่
เห็นพี่อ๋อมลง Story อยู่
อ่าน้องนุกนิกนะฮะแล้วก็
ครับ
เอ่อมีใครอ่ะน้องยุ้ยชิตพรชิตพรกำลังมากก็มานะฮะแล้วก็มี
อืม
น้องกี้นะครับธัญรัตน์ศรีชัยนาทปีเดียวเป็นกัปตันทีมของโปรเฟกนะ
อืมอือ
ฤดูกาลนี้ก็จะเข้ามาอยู่กับทางทีมอ่ะแล้วก็คนนี้คาริน่าเคาเซอร์ฤดูกาลที่เราไม่ได้เล่น
ๆๆ ๆ ครับ
ไม่มีทีมตอนนี้กลับมาซ้อมกับทางโคราช น่าจะได้ลงสนามให้กับทีมแล้วนะฮะคือฤดูกาลนี้ทาง
อืม ครับ
โคราชเองเนี่ยตัวต่างชาติ สองคนไม่มีอยู่แล้วนะฮะก็คือ
ครับ
ซาชิตัวตัวบอลเร็วที่มาจากบัลแกเรีย
ครับ อือๆ
ก็กลับไปแล้ว
อืม
ส่วนไดมี่รามิเรสเนี่ย ผมถามโค้ชเต้แล้วแหละว่าจะกลับมาซ้อมกับทีมไหมทีมจะยังเซ็นสัญญากลับมาเล่นไหมโค้ชเต้บอกว่าไม่
อืม
ยืนยันนะว่าไม่ได้เอากลับมาแล้วคือไดมี่เจ็บ
ที่เจ็บไป <clears throat>
คือเจ็บแล้วไม่ได้ใช่ว่าพักเดือนสองเดือนจะพักสี่ห้าเดือนจะหายพักเป็นปีพี่ปื้ม เจ็บนี่คือพักยาวนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไดมี่อายุเยอะแล้ว
อืม ครับ
ตอนนี้ยังอยู่โคราชนะยังไม่ได้กลับเพราะว่ายังหาไฟบินที่จะกลับบ้านไม่ได้
อืม
นะยังอยู่ที่โคราชอยู่ตอนนี้โคราชก็ต้องดูแลไปก่อน
ครับ <chuckles> อาๆ
นะครับผมอ่ะส่วนนักกีฬาคนอื่นก็ดูกันเอาเองว่ามีใครกันบ้าง
ๆ อาดูๆๆ
นะก็ตามนี้แหละผมว่าจำได้ประมาณนี้นะครับเท่าที่เห็นนะครับแต่ ตัวต่างชาติทีเนี้ย ที่จะเสริมเข้ามาใหม่
ครับ
อ่ะโค้ชเต้บอกว่าตอนนี้กำลังเจรจาอยู่ นะฮะ
อืม
ว่า โอกาสที่จะเข้ามาก็ มีสูงเหมือนกัน
ครับ
นะน่าจะได้ นะฮะเป็นตำแหน่งตัวตี นะเข้ามาเข้ามาเสริมตัวตีเพราะตอนนี้บอลเร็วได้
อือ ๆ
ตัวหลักเนี่ยน้องฟานอยู่อยู่แล้ววัฒดาทองนุนแล้วก็ได้คาริน่าเข้ามาถ้าฟิตสมบูรณ์น่าจะได้เล่นน่าจะได้เล่นนะครับผม
ครับ อือ ๆ ๆ
อ่ะแล้วก็มีน้องยุ้ยอีกคนเนี่ยคงสลับกันใช้เพราะปีนี้ได้ตัวสั้นอาจจะไม่น่าห่วงแล้ว
อา อ๋อ ครับ
เราก็ได้คาริน่าเข้ามาเสริมเนี่ยผมว่าโอเคเลย
อืม
นะแล้วก็ปรับกันเอาระหว่างวรรณดากับทางชิตพรนะ
ครับ
ว่าว่าใครจะได้เป็นตัวหลักหรือสองคนอาจจะเป็นตัวหลักแล้วคาริน่าก็เป็นตัวเสริมอะไรเงี้ย
อือๆ
นะส่วนตัวเซตได้ลูกนิกมาผมก็มองว่าโอเคนะปีนี้ฤดูกาลนี้โอเคเลยแล้วก็บิ๋มสุดยอดอยู่แล้วนะฮะ
ๆ ครับ <chuckles> พร้อมตบเสมอ
ฤดูกาลที่แล้วก็ เอาไม่ยั้งนะฮะ
ครับ
อ่ะก็รอลุ้นกันดูแต่ถ้าได้ต่างชาติมาเนี่ยผมว่าโคราชก็จะคือน่ากลัวขึ้นอ่ะเออครบเครื่องมากขึ้นกว่านี้นะครับผม
ครบเครื่องกว่านี้ อื อๆๆ ๆ อะหมดแล้ว
อ่ะ
เนี่ย ครบ
เออเหนื่อย
<laughs> เออ ผมไม่ได้ไปพี่อ๋อมไง ผมเลยช่วยพี่อ๋อมพูดไม่ได้ด้วย
อืม
นะแต่โค้ชเต้นี่สุดยอดแน่นอนอะ
ไม่เป็นไรพี่ปุ้ม
ดูยืนแบบ
ทีมยาว
เครียดอะ เครียดอะ คุมทั้ง สอง ทีมเลยชายหญิง
โอ้แล้วซ้อมโหดทั้งสองทีมนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าซ้อมผู้หญิงโหดแล้วผู้ชายไม่โหดไม่ใช่โหดทั้งคู่นะโหดทั้งชายทั้งหญิงเลยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับอ่าแล้วผู้หญิงปกติจะซ้อมก่อน
เออ <chuckles> เออ ครับ
แล้วก็จะต่อด้วยทีมชายซ้อมที่สนามแปดสิบพรรษาแต่แล้วแต่สัปดาห์สัปดาห์ไหนสนามไหนว่างก็จะไปนะบางทีก็ย้ายไปเรื่อยโคราช
อืม ครับ
สนามซ้อมก็เยอะ
อาๆ
นะครับผม
ๆ เมืองใหญ่ อืม